สายป้อนชุดหนึ่งจ่ายไฟให้กับแผงย่อย สาม เฟส สี่ร้อย โวลต์ มีโหลดรวมทั้งหมด เจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์ เค วี เอ ถ้ากำหนดให้ดีมานแฟกเตอร์รวมเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จงหา พิกัดเครื่องป้องกันกระแสเกินขั้นต่ำสุดของสายป้อน ไปที่โปรแกรม คลิกเปลี่ยนหน่วย เลือก เค วี เอ กรอกค่าโหลดลงไป โดยเอาค่าโหลดทั้งหมดคูณค่าดีมานแฟกเตอร์ก่อน ก็จะได้ค่าโหลดสูงสุดออกมา ได้เท่าไหร่ก็กรอกค่านั้นลงไป ค่าเผื่อกระแสตรงนี้ ปกติจะเผื่อไว้เพื่อไม่ให้วงจรทำงานหนักเกินไป แต่สำหรับข้อนี้ต้องการค่าขั้นต่ำสุด เราก็สามารถเอาค่ากระแสโหลดมาหาขนาดเบรกเกอร์แบบไม่เผื่อเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นค่าตรงนี้ก็แก้ไขเป็นหนึ่ง เสร็จแล้วคลิก ซี บี ก็จะได้ค่าเบรกเกอร์ขนาดเล็กสุดที่จะใช้ได้ออกมา แต่ในคำตอบไม่มีค่านี้ก็ให้เลือกค่าที่ใกล้เคียงกัน แต่ต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบสี่ แอมป์นะคะ ดังนั้นข้อนี้เลือกข้อคอค่ะ จบข่าว